ต่อมาครับในหัวข้อที่ สิบสอง ครับ ทดสอบกรณีที่รหัสถูกส่งเข้ามาต่อเนื่อง ห้า ชุด โดยที่ชุด สาม ถูก นอกนั้นรหัสผิดครับ เราก็จะมาดูนะครับผม รหัสจะถูกส่งต่อเนื่องเข้ามา ห้า ชุดนะครับ แต่จะถูกก็คือในชุดที่ สาม ชุดนี้นะครับ ชุดแรกนะครับผม เราก็จะตั้งรหัสนักศึกษาให้ผิดนะครับผมในบิตที่ สาม ครับ เพื่อที่เราจะมาดูกันนะครับว่า รหัสนักศึกษาเราผิดในบิตที่เรากำหนดไว้หรือไม่นะครับผม ว่านะครับผมก็จะให้ผิดในบิตที่ หนึ่ง และ สอง นะครับผม ต่อมาชุดที่ สาม นะครับ ก็จะเป็นชุดที่ถูกต้องนะครับผมโดยรหัสนักศึกษาที่ถูกต้องของผมก็จะเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 ครับ ครับ ต่อไปแล้วผมก็ ในชุดที่ สี่ ก็จะผิดนะครับผม เราจะให้ผิดที่ บิตที่ เจ็ด นะครับ ครับไปชุดที่ ห้าผม ครับ เราก็จะมารันดูการทำงานของอ ชุดนี้เลยนะผม ครับ แล้วก็มาดูที่ ชุดแรกนะผม ก็ จะผิดที่ state เจ็ดนะครับผม ก็คือรหัสนักศึกษาที่ state เจ็ดนะครับผม ก็คือตัว รหัสนักศึกษาแป๊บนึงครับขออนุญาตครับ ครับ ก็เป็นรหัสนักศึกษาใน state เจ็ด ก็คือ บิตที่ สาม นะครับผม ซึ่งก็ถูกต้องตามที่เรากำหนดไว้นะครับผม ก็คือในบิตที่ สามครับผม เมื่อ clock เป็นขาขึ้นนะครับ ซี เอส เป็น หนึ่ง เอส ซี แอล เค เป็น หนึ่ง เอ็ม โอ เอส ไอ เป็น หนึ่ง ครับผม ซึ่ง เอ็ม โอ เอส ไอ ผิดนะครับผม ต้องเป็น ศูนย์ นะครับ ดังนั้น เมื่อเป็น หนึ่ง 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 นะครับผม จึงให้ย้อนกลับไปที่ state ศูนย์ ครับ เพื่อเริ่มการทำงานใหม่นะครับผม ต่อมาดูที่บิตที่ สอง นะครับ บิตที่ สอง ก็คือ อ ผิด นะครับผิดตั้งแต่ บิตแรกนะผมก็คือ เมื่อ state ที่ สาม เช็คนะครับผม clock ขาขึ้น ซี เอส เป็น หนึ่ง SCLK เป็น หนึ่ง แต่ MOSI เป็น หนึ่ง นะครับผม ซึ่งผิดนะครับผม ที่ state สาม ต้องเป็น หนึ่งร้อยสิบ นะครับผม นี่จะได้มาเป็น หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ดังนั้นเมื่อรหัสนักศึกษาผิดนะครับผม จึงย้อนกลับเข้าไปที่ state ศูนย์ครับ เพื่อที่จะเริ่มการทำงานใหม่ของวงจรนะครับ ต่อมาในชุดที่ สาม ครับ ก็จะเห็นว่ามี square wave เกิดขึ้นที่ชุดที่ สาม ครับ ถือว่าทำงานได้ถูกต้องนะครับผมนะครับในเริ่มที่ state สามนะครับผมก็จะเป็น clock ขาขึ้นนะครับ clock ขาขึ้น ซี เอส หนึ่ง SCLK หนึ่ง MOSI ศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ถูกต้องครับ ต่อมาในบิตที่ ห้าครับผมก็จะเป็น ซี เอส clock ขาขึ้น ซี เอส เป็น หนึ่ง SCLK เป็น หนึ่ง MOSI เป็น ศูนย์ ก็ถูกต้องนะครับผม ต่อมาใน state ที่ เจ็ด นะครับ ก็ clock เป็นขาขึ้นนะครับผม ซี เอส เป็น หนึ่ง SCLK เป็น หนึ่ง MOSI เป็น ศูนย์ ถูกต้องนะครับผม ก็จะไปที่ state ถัดไปครับ ต่อมาที่ state เก้านะครับผมก็ clock ขาขึ้น ซี เอส เป็น หนึ่ง SCLK เป็น หนึ่ง MOSI เป็น ศูนย์ ก็จะถูกต้องนะครับผมครับ ต่อมานะครับผมที่ state สิบเอ็ด ครับผมรหัสนักศึกษาในตัวถัดไปครับ ก็ clock ขอบขาขึ้น ซี เอส เป็น หนึ่ง SCLK เป็น หนึ่ง MOSI เป็น หนึ่ง นะครับผม ก็เป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็จะถูกถูกต้องนะครับผม ต่อมาที่ state สิบสาม ครับ ก็จะ clock ขาขึ้น ซี เอส เป็น หนึ่ง SCLK เป็น หนึ่ง MOSI เป็น หนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับผม ถูกต้องก็จะก็ถูกต้องครับผม ต่อมาที่ state สิบห้า ครับ ก็จะเป็น clock ขาขึ้น ซี เอส เป็น หนึ่ง SCLK เป็น หนึ่ง MOSI เป็น หนึ่ง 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 ก็จะถูกต้องนะครับผม และในอ่า state สิบห้าครับผม ก็จะเป็นรับค่าบิตสุดท้ายผม ก็จะเกิด square wave ขึ้นที่ state สิบหกครับผม ก็จะเห็นว่ามี square wave เกิดขึ้นที่โพสเดียวก็ถือว่าทำงานได้ปกติถูกต้องนะครับผม ต่อมาที่ state อ่าสี่นะครับขอขอครับที่ชุดที่ สี่ นะครับ เราก็จะมาดูครับว่าผิดที่ไหนครับ state สามรับค่า clock ขาขึ้น ซี เอส เป็น หนึ่ง SCLK เป็น หนึ่ง MOSI เป็น ศูนย์ ถูกต้องนะครับผม ในบิตที่ สอง ใน state ห้าครับผมก็ ซี เอส เป็น หนึ่ง ขอครับ clock ขาขึ้น ซี เอส เป็น หนึ่ง อ่า MOSI เป็น หนึ่ง ขอครับ SCLK เป็น หนึ่ง MOSI เป็น ศูนย์ ก็เป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ ถูกต้องนะครับผม ต่อมาดูในบิตต่อมาผมก็คือ state เจ็ดนะครับผม นี่ครับ อ่า clock ขาขึ้น CS เป็น หนึ่ง SCLK เป็น หนึ่ง MOSI เป็น ศูนย์ ก็ถูกต้องนะครับ ต่อมาครับผมที่ state เก้า ครับ เช็คตัวถัดไปนะครับผม ก็ clock เป็น หนึ่ง SCLK เป็น หนึ่ง MOSI เป็น ศูนย์ ขอขอครับ อ่า clock ขาขึ้น CS เป็น หนึ่ง SCLK เป็น หนึ่ง MOSI เป็น ศูนย์ ถูกต้องนะครับผม ก็จะไปที่ state ถัดไปเลยนะครับ ก็ อ่า state สิบเอ็ดนะครับผม ก็ state สิบเอ็ดก็เป็นเช็คบิตถัดมานะครับผม ก็ clock ขาขึ้น CS หนึ่ง SCLK หนึ่ง แล้วก็ MOSI หนึ่ง ก็เป็น หนึ่งหนึ่ง ก็จะถูกต้องนะครับ ต่อมาครับ ก็ที่ state สิบสาม ครับ ก็ clock ขาขึ้น CS เป็น หนึ่ง SCLK เป็น หนึ่ง MOSI เป็น หนึ่ง นะครับผม ก็เป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็จะถูกต้องนะครับ ต่อมาในบิตสุดท้ายผมก็ clock ขาขึ้น CS เป็น หนึ่ง MOSI เป็น หนึ่ง แต่ขอครับ SCLK เป็น หนึ่ง แต่ MOSI เป็น ศูนย์ ซึ่งต้องเป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับผม ซึ่งถ้าเป็น หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็จะกลับไปที่ state ศูนย์ ครับ เพื่อสั่งทำงานใหม่นะครับ ต่อมาที่ชุดสุดท้ายครับผม ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าจะผิดตั้งแต่ตัวแรกนะครับผม ก็คือ สาม ก็คือ clock ขาขึ้น CS หนึ่ง SCLK หนึ่ง MOSI ต้องเป็น ศูนย์ นะครับผม ซึ่ง อ่า MOSI เป็น หนึ่ง ก็จะผิดนะครับผม ก็จะย้อนกลับไปที่ state ศูนย์ ครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม